สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง znesX นะครับ ก็อยู่กันในเซิร์ฟ 484 นะเดี๋ยวคลิปนี้ผมก็จะมารีวิวเจ้าคออัศวินนะครับที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับก็ก่อนอื่นเดี๋ยวพาไปดูอัศวินก่อนนะครับ ที่เราปั้นได้นะครับ ตอนนี้ผมก็ปั้นอยู่ที่5ดาวเหลืองเรียบร้อยแล้วนะครับก็เป็นวันที่2นะที่ปั้น พาสซีฟพิเศษก็เป็นขั้น3นะครับสำหรับใครที่อยากดูย้อนหลังก็ไปดูได้นะครับในไลน์นะผมก็ปั้นพาส3ไปหมดไปประมาณ 50,000 พอดีนะครับ โดนไปเกือบ700แบงค์มั้ง status ก็พลังโจมตีอยู่ที่ 1,400,000 นะครับ HP ที่5 ล้านนะความเร็ว700อัตราคี44นะครับ แผ่นทักษะก็ยังฟาร์มไม่หมดนะครับแผ่นทักษะก็ใส่ได้แค่3แผ่นนะครับเดี๋ยว ต้องค่อยไปทำเพิ่มค่อยๆทำเพิ่มนะ ผมก็เพิ่งปั้นวันนี้วันแรกนะครับ ไอเทมเฉพาะก็เป็น2ดาวอัตราเฉพาะก็เป็น4ดาวนะครับเซตอุปกรณ์ก็โยกมาจากเกริวทั้งหมดเลยนะครับจริงๆต้องใส่เป็น โจมตีเร็วเซตพลังไฟนะครับเหมือนแฟตนะเพราะว่าตัวนี้ออกก่อนก็ จะได้ ulti ก่อน ulti ของมันก็ลด อัตรา damage ของอีกฝั่งนะครับทั้งทีมนะก็เลยออกก่อนได้ก็ยิ่งดีนะครับ การ buff ก็เป็น speed 3แถวครับแล้วก็อีก2แถวก็เดี๋ยวต้องไปรีนะ การ buff เราก็ต้องทำใหม่หมดเลยนะเพราะว่าผมไม่เคยใช้ตัวเทคนิคเลยนะก็เหมือนต้องเริ่มใหม่หมดเลยนะ ต้องไปรีออฟใหม่อันนี้ก็ใส่แก้ขัดไปกันนะประมาณนี้ครับ นี่นะ พลังก็อยู่ที่9ล้านนะครับเดี๋ยวถ้า ฟาร์มอะไรเสร็จทำทักษะเสร็จใส่แผ่นอะไรเรียบร้อยก็น่าจะอยู่ที่12ล้านนะคิดว่าประมาณนั้นนะ ก็ใครที่ใส่มาก็น่าจะพลังหายไปกันเยอะนะพี่บัสผมไปดูคลิปมาก็หายไป8ล้านเลยนะผมก็หายไปประมาณ10ประมาณ5ล้านนะพี่บัสหายไป10ล้านหรือเปล่า10หรือ8ผมก็จำไม่ได้ละ นี่นะเดี๋ยวผมก็จะมาตีให้ดูนะครับตีกับเอ็มบูนะคือเอ็มบูเขายังไม่มีคอ อัศวินจักรกลนะครับก็จะได้ประกอบการตัดสินใจนะครับเห็นคนเขาเถียงกันเสียงแตกนะครับว่าควรจัดกับ ควรข้ามควรจัดนะครับ สำหรับผมก็ควรจัดนะ ก็เดี๋ยวตีให้ดูว่า ผมตีกับคนที่ใช้คอเกริว แล้วใช้คออัศวินจักรกลมัน จบชนะง่ายขนาดไหนนะครับ มาครับ ก็เป็นแฟตผมเปิดไปก่อนครับ เซสกิไป6ล้านโคตรเบา แล้วก็ ราชาใต้ดินมาวาเลวาสติลไปครับ ตุ้ม32ล้านครับ อีกาไซย้ำไปที่นกครับ 30 ล้านลบโล่ไปนะ ก็ไล่ต่อยครับลบโล่อีกไล่ต่อยลบโล่อีกตายเลยครับ นี่ขนาด ยังไม่ได้ใช้ passive ของ อัศวินจักรกลเลยนะครับ ผมว่าแค่เฉพาะตัว meta นะตอนนี้ก็คือคอเกริวแทบจะไร้ประโยชน์แล้วนะ พอ ตัวไม่ใช่คอหรอกจริงๆสำหรับคอไม่ได้เก่งนะสำหรับผมว่าคอมันเฉยๆมากนะแค่ตัวมันแก้ทางกันนะ พออัศวินจักรกลเข้ามา passive มันลบโล่นะก็คือคอเกริวกลายเป็นเหมือนไม่มีคอเลยนะ ตอนนี้นะ เดี๋ยวเขาก็ไล่ ulti มาบาเรลสติลมาเท่าไหร่34 ล้านครับ ก็ตอนนี้ ทะเลลึกติดโล่อยู่นะครับ ฮิวทะเลลึกไปละ เมื่อกี้นกติดโล่นะครับนกก็โดนลบโล่โล่ก็หายไปเลยนะครับ นี่เนี่ยนี่ก็ลบโล่นะนี่ก็ลบโล่อีกตายแล้วก็คือโล่หมดแล้ว นั่นแฟติดโล่นะครับ นะปุ๊บโล่หายไปเลยครับ ก็คือตอนนี้ คอเกริวมันก็เลยดูไม่มีประโยชน์นะครับ ไม่ต้องทำอะไรนะแค่ยืนเฉยๆนะก็ลบโล่เลยนะแล้วลบเรื่อยๆเลยนะครับมันลบได้เรื่อยๆเลยนะเนี่ย ใต้ดินเพิ่งติดโล่นะครับก็คือหายไปแล้ว มันเลยต้อง ทุกคนมันก็เลยต้องมาเปลี่ยนมาใช้คอจากอัศวินจักรกลนะครับ แต่ว่าคอมันสำหรับผมไม่ได้เก่งไม่ได้ว้าวเหมือนตอนเกริวเข้ามานะครับ คอเกริวสำหรับผมยังใช้ผ่านด่าน ใช้ ตีบอสอะไรง่ายกว่าคออัศวินจักรกลอีกนะสำหรับผมนะ แล้วก็ตัวมันใช้ง่ายกว่านะ อัศวินจักรกลคือตัวต้องครบสายนะ คอเกริวแบบใช้เลือกตัวใช้ง่ายกว่านะ ชาลีก็จู่โจมไปที่แฟต ตายรัวๆครับตายรัวๆนะตายรัวๆครับ วอลเลวสติลไปอีกไม่ต้องเล่น โคม โรเดโลหายไปเลยเห็นไหม โคตรขี้โกงนะ เกิดมาเพื่อแก้ทางคอเกริวเลยนะครับ อันนี้คือสู้กันพลังห่างกันแค่7 ล้านนะครับผม97นะเอ็มบู90 ล้านนะไม่ใช่พลังแบบห่างกันแบบเป็นครึ่งๆนะครับ one turn kill เลยนะ ไม่ one turn kill ยังไอ้นี่ติดโล่ ก็คือแทบจะ one turn kill นะ ปกติสู้กันก็สูสีกว่านี้นะครับ พอเขาไม่ใส่คอ เขายังใช้คอเกลแล้วผมมาใช้คออัศวินจักรกลก็คือโคตรขาดเลยนะ ตอนนี้เขาเหลือแค่2ตัวนะครับ มา turn 2 ปาบ มาอันตีอีก โคม อีกาสไนป์ครับ เรียบร้อย จบครับ เราก็เหลือครบ6ตัวเลยนะเพิ่งชุบไปแค่รอบ2รอบเองนะ ก็คือชนะแล้ว ไว จัดๆเลยนะครับสู้กับคนที่ ไม่ได้ใช้คอจากอัศวินจักรกลและใช้คอเกลิวนะ พลังห่างกันไม่ถึง10ล้านนะ ก็มีผมจะตีคออัศวิน ให้ดูก็ มันน่าจะไม่มีคนที่สู้กันได้แล้วหรือเปล่า นี่มันก็ไม่น่าสู้ได้นะคนนี้ก็กากเกินนะ ผมไปตีกับ คุณ แดนนี่ให้ดูแล้วกันนะเป็น ตัวบั๊กจาก487นะ อ้าวยังไม่เจอนี่ก่อนเลยนี่ไปก่อนเลยตบเรา ทุกคลิปนะสู้ได้ไม่ได้ก็ตีเรานะตีเรามันทุกคลิปนะคนนี้ เอาไปก่อนเลย วันเดินคิวโชว์น้องๆไปดิ เดี๋ยวดูเลย เดี๋ยวคลิปยาวนะ นี่ก็เป็นว่าโดนไปแล้วกันแค่นั้นแหละมาคุณแดนนี่แป๊บ ปั๊บ ก็เป็น58ล้านนะ ก็ไม่รู้จะเห็นความต่างหรือเปล่านะครับ เป็นทีมเมตาเหมือนกันแต่ว่าพลังมันต่างกันเป็นครึ่งๆเลยนะครับ แต่ผมรู้สึกว่าสู้กับ คุณแดนนี่แล้ว ดูแบบ สูสีคือสู้ ได้นานกว่าเอ็มบูหรือเปล่ารู้สึกอย่างนั้นนะ ผมรู้สึกว่าคอเกเรลคือแบบไม่มีประโยชน์เลยนะ คอนี่ยังคือแบบต่อยแล้วก็ยัง ดูตายยากกว่าเยอะเลยนะครับ ทำ damage ไปก็แม่งติดเม็ดจงเม็ด gem ก็ยังเหลือเม็ด gem อีกเยอะนะโอ้ฮิวใต้ดินซะด้วย ไม่ต้องเล่น เติมไป14 ล้าน ที่มันไล่ ulti แรงเพราะว่าของผมเป็นสีทอง2ดาวหมดเลยนะครับ มันก็เลยแรงนะ ulti ทีเกือบ10 ล้านไม่ก็เป็น10 ล้านเลยนะ เขาตีส่วนมา2 ล้าน ชิวๆครับ ดูเม็ดเจม แม่ง ก็คือเม็ดเจมใต้ดินยาวกว่าหำแฟดอีกนะ เดี๋ยวดูเม็ดเจมใต้ดินนะ ฮิวไป ดูโอ้โหไปถึงขาแฟดละ ขออีกาสไนด์มาครับ ติดไฟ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 ตายติดไฟตาย อันตีมา6 ล้านนะครับติดหลบ แบบดิจิตอลดิจิตอล เร็วๆก็อีกาสไนมาครับ6.4 ล้าน แล้วก็มาละพระเอกของคลิป ทานฟอร์มซิลเวอร์ โคม ในฮี่หลบหมดเลย ชิบหาย โคม19 ล้านอีกาสไนไป14 ล้านแล้วก็ตายแล้วก็กลับมาครับตัวที่โดนฮิวไปกลับมาก็ตายไม่รู้เป็นไรตายนะ damage แม่งไม่รู้มาจากไหนนักหนา meta นี้ต่อยไป34 ล้านยังไม่ตายนะดูดิ ก็คือทำให้ถึกขึ้นเยอะนะ อันนี้ที่จบไวเพราะว่ามันทีมพลังทีมมันต่างกันเกินนะ ถ้าสู้กับทีมแบบ สูสีกันนะ ก็คือน่าจะแบบนานจัดๆเลยนะครับ ที่ดู meta ไต้หวันมาจาก ที่ลอยเล่นนะครับที่พี่ทูเอามาลงคลิปนะ สุดท้ายเหมือนจะไปวัดกันที่ tank top นะครับว่าแบบ tank top ใครสุดกว่านะ ก็ประมาณนี้นะครับ ผมก็ไปหาสู้จะไปสู้กับคนที่สูสีกว่าอันนี้ก็ไม่ได้แล้วนะเพราะมันมีแค่เอ็มบูนะครับที่แบบสู้กันแล้วแบบ ยังแบบนานหน่อยสูสีนะครับแต่เอ็มบูเขาก็ไม่ได้ใส่คออัศวินนะครับ ก็ถือว่าให้ดูแล้วกันว่าคออัศวินสู้กับคอเกริวคนที่ไม่มีไอ้คนที่ใช้คออัศวินมันแบบชนะทางขนาดไหนนะครับ โอเคครับคลิปนี้ก็น่าจะแค่นี้ครับถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะ